ซื้อหอยนางรมมาสามสิบบาทเนี่ย ว่าจะมาทอดไข่เจียว ก่อนอื่นต้องนำมาลวกก่อนนะ ลวกไม่ต้องนาน ต้มน้ำให้ร้อนจัดเลยนะ แล้วก็ใส่หอยลงไป เมื่อได้แล้วก็ตักขึ้นได้เลย ก็วางพักไว้สักครู่ ทีนี้ก็นำไข่มาตอกใส่ถ้วย ใช้ไข่แค่สองฟอง ก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็จะมีต้นหอมซอยก็คนให้เข้ากันเลย ทีนี้ก็เตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันได้เลย น้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปเจียวก่อน แล้วค่อยตามด้วยหอยนางรม ทีนี้ก็ใส่หอยนางรมลงไปได้เลย ที่ไม่อยากตีรวมกับไข่เพราะอยากให้มีรสชาติของหอยอยู่ เนื้อก็จะหวานไม่แห้ง ทีนี้ก็ตลบให้มันประกบเข้าด้วยกัน ก็ทอดต่อไปอีกสักครู่นะ แบบนี้หอยมันจะไม่แห้งนะ มันจะนุ่ม มันจะมีความหวานของหอยอยู่ อร่อยถ้าชอบแบบนี้ก็ลองทำดู เมื่อสุกได้ตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นใส่จาน ทีนี้ก็แต่งหน้าด้วยผักชีนิดหน่อย ก็ราดซอสตามชอบได้เลย แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ